เราเกิดเป็นมนุษย์มานี้อย่าเข้าใจว่าเกิดมาอย่างลอยๆนะ เกิดมาด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมของเราจริงๆ เกิดเป็นสัตว์ก็ดีเกิดเป็นบุคคลก็ดี เกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมก็ดี เกิดด้วยอำนาจแห่ง กรรมดีกรรมชั่วของตนด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจงพากัน <coughs> อุตสาห์พยายามในวันเดือนปีหนึ่งหนึ่ง มีเวลาว่างติดกับตัวของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าความว่างจะไปอยู่กับดินฟ้าอากาศ อยู่กับเราความยุ่งเหยิงวุ่นวายก็อยู่กับเรา เราปล่อยความยุ่งเหยิงวุ่นวายภายนอกซึ่งเราเคยทำมาเป็นประจำเสียเป็นพักๆไป แล้วหันหน้าเข้ากราบพระกราบสงฆ์ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไหว้พระสวดมนต์ แล้วให้พากันทำความสงบใจ ให้พากันระลึก ภาวคำภาวนาว่าพุทโธ หรือธัมโม หรือสังโฆ ประจำใจของตน เรียกว่านั่งภาวนาสงบใจ ใจของเราจะมีความสงบเย็น โดยอาศัยธรรมเป็นเครื่องกล่อมใจ ใจจะมีความสงบเยือกเย็นภายในตัวของเราเอง ถ้าไม่ได้ภาวนาเลยนั้น ใจใครก็ตาม จะหาความสงบร่มเย็นหาที่ หลบซ่อนผ่อนคลายไม่ได้เลยนะ จะมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา เพราะความทุกข์นั้นอยู่กับหัวใจของเราที่ไม่มี ยารักษาคือน้ำดับไฟที่กิเลสมันเผาผลาญหัวใจ ใจจึงเกิดความเดือดร้อนคิด ปรุงตลอดเวลาหาความสงบเย็นไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องหาอรรถหาธรรมคือเป็นน้ำดับไฟ เข้ามาบริกรรมภาวนาแทนความคิดความปรุงของเรา ซึ่งคิดปรุงมาตั้งแต่ ตื่นนอนจนกระทั่ง จะหลับ ให้นึกภาวนาไว้ในใจคือนึกพุทโธ หรือธัมโม หรือสังโฆ มีสติกำกับความคำบริกรรมของตนไว้ด้วยดี เช่นผู้ระลึกถึงพุทโธ ก็ให้มีสติอยู่กับพุทโธ ผู้ระลึกถึงธัมโมก็ให้มีสติติดแนบอยู่กับธัมโม ผู้ระลึกสังโฆก็ให้มีสติติดแนบอยู่กับคำบริกรรมคือสังโฆตลอดไป คำว่าสติได้แก่ความระลึกรู้ภายในใจของตน เมื่อเรานำคำบริกรรมเข้ามาก็มีสติระลึกรู้อยู่กับคำบริกรรมของเรา เวลานั้นไม่ปล่อยใจให้กิเลสมันพาคิดพาปรุงในเรื่องอื่นใดทั้งหมด ให้คิดอยู่กับคำว่าพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆที่ตนนำมาบริกรรมเท่านั้น มีสติคอยกำกับ มันอยากจะคิดอะไรหนักเบามากน้อยเพียงไร ขอให้บังคับมันด้วยพุทโธหรือธัมโม ถี่ยิบถี่ยิบลงไป อย่าให้มันมีโอกาสคิดเรื่องราวของมันขึ้นมาได้ ใจของเราเมื่อถูกบังคับด้วยอรรถด้วยธรรม ซึ่งเป็นเหมือนกับน้ำดับไฟแล้ว ใจจะค่อยสงบเย็นลงเย็นลง ความคิดความปรุงที่เคยพาให้เกิดความยุ่งเหยิงวุ่นวายก็จะค่อยสงบตัวลง สงบตัวลงไปโดยลำดับ ใจจะมีความเย็นจากเย็นแล้วก็สว่างไสวภายในตัวเอง คือภายในความรู้นั่นแหละ มีความสว่างไสวและแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นที่ใจของเรา ซึ่งมีคำบริกรรมกำกับอยู่ด้วยสตินั่นแหละ นี่เรียกว่าอบรมใจให้สงบเย็น อย่างอื่นใดไม่สำคัญยิ่งกว่าใจฟุ้งซ่านวุ่นวายสร้างความทุกข์ให้ตนเอง และทำใจให้สงบด้วยการภาวนาบริกรรม ตามที่เราชอบในคำบริกรรมนั้นๆ แล้วใจของเราจะสงบเย็นลงไป นี่เป็นของสำคัญมาก วันนี้จึงได้มาฝากธรรมกับพี่น้องทั้งหลาย ให้พากันนำไปคิดนำไปปฏิบัติ จิตใจของเราจะมีความเยือกเย็นขึ้นมา จากธรรมที่เรานำมาบริกรรมภาวนา ถ้าปล่อยให้แต่ความคิดความปรุงของกิเลสฉุดลากไปตลอดเวลาแล้ว ตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงวันตาย เราจะหาความสงบเย็นใจไม่ได้เลย เพราะความสงบเย็นใจไม่ได้เกิดขึ้นจากความคิดความปรุง ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมของกิเลสที่ฉุดลากเราไป แต่ความสงบจะเกิดขึ้นจากอรรถจากธรรม ที่รั้งใจเอาไว้ไม่ให้ไปคิดกับความ เรื่องของกิเลสทั้งหลายให้มีแต่คำว่าธรรมล้วนๆเช่นพุทโธล้วนๆ ธัมโมล้วนๆสังโฆล้วนๆอยู่นั้น ใจจะเย็นสบายเย็นสบาย นี่ละ การอบรมจิตใจของเรา แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งขอให้พี่น้องทั้งหลาย มีการบริจาคทานประจำตนอยู่โดยสม่ำเสมอ อย่าปล่อยตัวเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉานซึ่งไม่มีการทำบุญให้ทานอะไรเลยนี่ผิดวิสัยของมนุษย์ ที่เราเกิดมาด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรม บุญส่งเราให้มาเกิดมนุษย์เป็นมนุษย์แล้วเราลืมทุนเดิมนั้นเสีย แล้วมาเพลิดเพลินกับโลกกับสงสารเขา ทั้งเขาทั้งเราเพลินประจำตามกันไม่มีวันเบื่อหน่ายอิ่มพอผลสุดท้ายก็ขนแต่กองทุกข์เข้าสู่ใจ จะไปเกิดในสถานที่ใดก็มีแต่ความทุกข์ ฝังใจเลยไปในทุกภพทุกชาตินี่เป็นความทุกข์มากเพราะความลืมตัวเวลาเกิดเป็นมนุษย์ เราเกิดเป็นมนุษย์ไม่ลืมตัวก็ระลึกถึงศีลถึงธรรมของเราการให้ทานเราไม่ได้เป็นเศรษฐีไม่จำเป็นจะต้องหาเงินหมื่นเงินแสนมาทานและ ในวันละบาทหรือวันละ50 สตางค์ตามกำลังของเราที่ได้มาและแบ่งสรรปันส่วน ด้วยการให้ทานเพื่อ บุญกุศล เป็นสมบัติของใจด้วย ด้วยการแบ่งไว้สำหรับความจำเป็นในครอบครัวของเรา เช่นความเป็นอยู่ป่วยและการเจ็บไข้ได้ป่วยให้แบ่งสรรปันส่วนไว้ด้วยดี อันใดที่จะทำสมบัติของเราให้เสียไปโดยไม่เกิดประโยชน์และยังจะเกิดโทษต่อเราแล้วให้ระงับดับเสีย ในสิ่งเหล่านั้นอย่าพากันไปจ่ายสุ่มสี่สุ่มห้า จะกลายเป็นนิสัยไม่ดีขึ้นมา เก็บเงินไม่อยู่ คนเสียนิสัยแล้วเก็บเงินไม่อยู่ มีมากมีน้อยเคยจับเคยจ่ายเคยสุรุ่ยสุร่าย ได้มาเท่าไหร่ไม่พอจ่ายไม่พอจ่าย สุดท้ายก็ตายไปเปล่าๆที่จ่ายให้กิเลสพาจ่ายนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรนอกจากนำโทษเข้ามาสู่ตัวเอง การจ่ายด้วยให้เกิดประโยชน์นั่นคือจ่ายไปเพื่อผลเพื่อประโยชน์สงเคราะห์สงหา พวกเพื่อนบ้าน ที่อยู่ร่วมกันเป็นความทุกข์ซึ่งหวังอาศัยกันอยู่นั้นให้เขาได้อาศัยไปตามกำลังของเราสงเคราะห์สงหากัน และนอกจากนั้นเราก็ทำบุญให้ทาน วันละเล็กละน้อยก็ขอให้ได้ทำนี่เรียกว่าเราสร้างนิสัยดีงามอันดีงามของเรา เราเกิดมาด้วยความเป็นมนุษย์เพราะอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลหนุนเราพาให้มาเกิด ครั้นเกิดแล้วอย่า <coughs> ลืมสมบัติเดิมคือบุญกุศล ให้พยายามสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ <coughs> การให้ทาน ไปที่ไหนไม่อดอยากขาดแคลนเพราะอำนาจแห่งการให้ทาน ดังท่านยก <coughs> ข้อ เป็นสักขีพยานมาให้เราทั้งหลายทราบ ดังที่ท่านพูดว่าพระสาวกที่เลิศเลอที่สุด ในเรื่องความมีอติเรกลาภมาก เหลือเฟือ ไม่มีใครสู้เลยบรรดาสาวกของพระพุทธเจ้า <coughs> นั่นคือพระศรีวลี เป็นผู้มีลาภมีผลอติเรกลาภไปที่ไหนเกลื่อนไปด้วย ปัจจัยไทยทาน ไม่ว่าเทบุตรเทวดาที่ไหนมาทำบุญให้ทานกับท่านทั้งนั้น ไปไหนเหลือเฟือล้น ไปหมด นี่เพราะท่าน เป็นผู้เคยสร้าง ทานบารมีมาไม่อาจไม่อั้นจนเป็นนิสัยและเป็นที่นับถือของคนทั่วไปในแดนแห่งชาวพุทธ เวลาเขามีการมีงานทำบุญบ้านบุญเรือนเลี้ยงพระเจ้าพระสงฆ์ ก็ไปเชื้อเชิญ ท่านมาเป็นหัวหน้า มาเป็นประธานในงานนั้นๆเพราะท่านเป็นคนใจบุญ ท่านก็ทำของท่านเรื่อยมาพบใดชาติใดเกิดสถานที่ใดมีแต่ความเหลือเฟือ มีแต่ความสมบูรณ์พูนผลไปหมด เป็นผู้เป็นคนแม้แต่เป็นสัตว์ท่านก็สมบูรณ์ นี่อำนาจแห่งการเสียสละคือการให้ทาน นี้เวลาท่านมาเกิดเป็นมนุษย์ครั้งสุดท้าย ท่านได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ขึ้นมา พอเป็นพระอรหันต์แล้วไปที่ไหน มีตั้งแต่ผู้คนเทวบุตรเทวดาทำบุญให้ทานเสียสละ บูชาท่านตลอดไป นี่ท่านจึงได้ความเลิศในความเป็นผู้มีอติเรกลาภมากที่สุดบรรดาสาวกของพระพุทธเจ้า ไม่มีใครเสมอพระศรีวลีนี้ได้เลย นี่เพราะอำนาจแห่งการเสียสละ ให้ไปแล้ววัตถุนี้ไปถึงมือของ ผู้ที่รับไป แต่ บุญกุศลนั้นย้อนเข้ามา หาใจผู้ให้ เช่นเราให้ นายก ด้วยวัตถุสิ่งใดก็ตามนายกรับไปก็รับไปด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสดีใจ เพราะได้รับการช่วยเหลือจากท่านผู้ใจบุญ นายกก็มีความสุขความสำราญบานใจ สำหรับผู้ให้ บุญกุศลก็สะท้อนย้อนกลับมาสู่จิตใจของตนเองรับความยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานในจิตใจ เวลาตายไปแล้วบุญกุศลนี้ก็หนุนอยู่ที่ใจ ไปที่ใดจึงมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความกว้างขวางไม่มีคำว่าตีบตันอั้นตู้นี่คือผู้ที่มีใจรักทาน ต่างกันกับคนที่ มีความตระหนี่ถี่เหนียวแม้แต่สาวกผู้ที่เลิศเลอด้วยกันท่านก็แสดงไว้ในตำรา ว่าองค์หนึ่ง ไปที่ไหนมีคนเคารพนับถือมากแม้จะไม่ใช่พระศรีวลีก็ตาม แต่ไปที่ไหนมีคนเคารพนับถือมาก เป็นพระซึ่งเป็นสหายกันมาแต่เป็นฆราวาส เวลาบวชแล้วไปเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาด้วยกันทั้งคู่ แต่องค์หนึ่งไปที่ไหนอติเรกลาภเหลือเฟือเหลือเฟือ องค์หนึ่งไปที่ไหนมักขาดขาดแคลนแคลนเนี่ย เพราะการทำทานของท่านมีน้อยส่วนความดีอย่างอื่นที่สนุนให้ท่านเป็นพระอรหันต์นั้น มีสมควรแก่ความเป็นพระอรหันต์ท่านจึงได้เป็นพระอรหันต์ตัดกิเลสเช่นเดียวกัน แต่ผลอติเรกลาภที่เกิดขึ้นในพระอรหันต์ทั้งสองนั้นองค์หนึ่ง มีความเหลือเฟือตลอดเวลา ใครมีอะไรมาก็อยากถวายท่านอยากถวายท่าน ทั้งที่เดินตามหลังกันไปองค์ อีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นพระอรหันต์ด้วยกันขาดขาดเขินเขินนี่เวลา มีผู้ไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงรับสั่งว่าการบำเพ็ญทาน ทั้งสององค์นี้ไม่เสมอกัน องค์นี้เป็นผู้ได้บำเพ็ญทานมามาก อีกองค์นี้ไม่ได้ทานไม่ได้บำเพ็ญทานมามากเป็นแต่เพียงว่าคุณงามความดีอย่างอื่นเกื้อหนุนให้ท่านได้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นอุปนิสัยปัจจัยสามารถ ให้บรรลุธรรมถึงขั้นพระอรหันต์ด้วยกันนั่น แม้เป็นพระอรหันต์ด้วยกันเราจะเข้าใจว่า ต้องมีอติเรกลาภเสมอกันเสมอกันนี้เป็นไปไม่ได้ ส่วนที่เป็นไปได้ก็คือความบริสุทธิ์นั้นเสมอกัน ไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่าใครแต่นิสัยวาสนา ที่เคยสร้างมาหนักเบามากน้อยต่างกัน ผลที่ปรากฏขึ้นมาจึงมีมากน้อยต่างกันดังนี้แหละให้เราทั้งหลายทราบเอาไว้ อย่าพากันตระหนี่ถี่เหนียว เป็นความปิดกั้น ทางเดินของตนให้เป็นไปเพื่อความอดอยากขาดแคลน ไปที่ไหน ไม่ค่อยสมบูรณ์พูนผลมีความทุกข์ยากลำบากยากเย็นเข็ญใจตลอดไปเพราะนอกจากไม่ให้แล้วยังมีความตระหนี่ถี่เหนียว กีดขวางภายในจิตใจนั่นอีกเพราะฉะนั้นผลจึงตามมา ให้เกิดความทุกข์ความลำบากแต่ผู้ที่ให้ทานแล้วมีความยิ้มแย้มแจ่มใส สร้างความดีใจให้ทั้งคนอื่น ทั้งตัวเอง เช่นเรามีสมบัติเงินทองเข้าของเรายื่นให้ผู้ใด แม้ที่สุดเรายื่นให้เด็กเด็กก็มีความดีใจยื่นธนบัตรให้เด็ก1 บาท2 บาทหรือ5 บาท10 บาท เด็กจะ เมื่อเด็กทราบแล้วจะมีความยิ้มแย้มแจ่มใสต่อผู้ให้เราเป็นผู้ใหญ่ ให้เงินแก่เด็กเพียง5 บาทเด็กจะมีความดีใจ นี่การให้ทานคือการสร้างความ สุขความเย็นใจความยิ้มแย้มแจ่มใสให้แก่ท่านผู้รับ เพราะฉะนั้นทานจึงมีอานิสงส์มากทีเดียวเราก็ดีใจพอใจ เราไปที่ไหนถ้าสมมุติว่าเรามีเงินมากๆเราเสียสละ ไปที่ไหนเราก็ให้ทานไปเรื่อยเห็นหมาก็ให้หมา หมามันกินอะไร หมามันอดอยากขาดแคลนอะไรมันหิวโหยอยู่ตามสองภาคทางเราเอาข้าวต้มขนมอาหารการกินไปยื่นให้หมากิน หมาพออกพอใจขนาดไหนพิจารณาที่ดีใจ หมาดีใจหมาบางตัวมองดูหน้าเราก่อน ก่อนที่จะกินอาหารซึ่งเรายื่นให้มัน นี่ทีนี้คนก็เหมือนกันไป แจกคนนั้นแบ่งให้คนนี้ ไปเรื่อยๆตามนิสัยของคนผู้มีจิตใจกว้างขวางแล้วสร้างความดีอกดีใจความยิ้มแย้มแจ่มใสให้เพื่อนบ้านตลอดไป ไปที่ไหนก็สร้างแต่ความดีใจให้คนอื่นด้วยความเสียสละ มากน้อยตามกำลังศรัทธาหรือความมีอยู่แห่งสมบัติของตน นี่แหละท่านผู้นี้สร้างแต่ความดีใจยิ้มแย้มแจ่มใสให้คนอื่นจากการให้ทานของตน นี่แหละเวลาไปเกิดในภพใดชาติใด ไปที่ไหนจึงมีแต่ คนยิ้มแย้มแจ่มใสไปด้วยอยากทำบุญให้ทานเคารพนับถือเพื่อนฝูงก็มีมากด้วยนะ คนที่มีจิตใจอันกว้างขวางนี้ ไปที่ไหนเพื่อนฝูงก็มีมากมีมากโดยลำดับลำดาเพราะเป็นผู้สร้าง ความดีใจให้คนอื่นคนอื่นผลบุญนั้น ย้อนเข้ามาสู่ตัวเองกลายเป็นแม่เหล็กเครื่องดึงดูดแห่งความเคารพนับถือต่อเพื่อนบ้านตลอดไป นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าการทำบุญให้ทาน นี้มีอานิสงส์ มากเป็นลำดับลำดา